นิทานอีสบเรื่องที่สามเรื่องแม่ช้างสอนลูกมีช้างแม่ลูกคู่หนึ่งด้วยมีรูปร่างที่ใหญ่โตไม่ว่าพวกมันจะเดินไปทางใดสัตว์ทุกชนิดแม้แต่เสือหรือสิงโตเมื่อเจอช้างก็มักจะเดินเลี่ยงไปทุกครั้งจนลูกช้างรู้สึกลำพองใจมันจะหาทางกลั่นแกล้งสัตว์อื่นอยู่เสมอวันหนึ่งแม่ช้างพาลูกมาหาหญ้ากินอยู่ที่ชายป่าลูกช้างเห็นรังมดแดงรังหนึ่งห้อยอยู่ที่กิ่งไม้ไม่สูงนักมันรีบยืด วงไปที่กิ่งไม้นั้นทันทีแม่ช้างเห็นเขารีบตะโกนห้ามทันทีทำไมระแม่แม่กลัวพวกมันจะทำร้ายลูกหรือไม่มีทางหรอกหมดตัวแค่นี้จะมาทำอะไรเราได้แม่ช้างรีบดึงลูกช้างเข้ามาใกล้พลางสอนว่าฟังแม่ให้ดีนะลูกบางครั้งที่เราดูถูกว่าตำต้อยแต่สิ่งนั้นอาจทำให้เราได้รับอันตรายถึงตายได้มดเล็กเกเพียงสี่ถึงห้าตัวอาจทำอันตรายเราไม่ได้ แต่ถ้าพวกมันนับเป็นพันพันตัวหมดเข้าไปในงวงของเราและรุมกัดพวกเราพร้อมกันพวกเราก็อาจจะตายได้จำไว้นะแม้เราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามอาจพ่ายแพ้สิ่งที่เล็กที่สุดได้เสมอ